สวัสดีตอนเช้าจ้า คลิปนี้ก็ยังอยู่จังหวัดศรีสะเกษอยู่เด้อจ้า อยู่บ้าน มื้อนี้ก็ชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยจ้า สาวจอยตื่นตี 5 ครึ่งเนาะจ้ะ บ้านเฮาตี 5 ครึ่งก็แจ้งแจ้งเลยจ้ะพี่น้อง ตื่นขึ้นก็นึ่งข้าวเนาะจ้ะ นึ่งข้าวท่ามกลางสายฝนจ้า นึ่งข้าวแบบบ้านเฮาเด้อจ้ะ นึ่งถ่าน นี่จ้ะ กำลังเอาขึ้นหม้อ กำลังเอาขึ้นเตาจ้ะ มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง ฝนตกเดือน 12 นะคะ ฝนตกเดือน 12 ฝนตกห้ำข้าวห้ำน้ำจ้ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเกี่ยวข้าวช่วงนี้ก็ทำใจจ้ะ ตากฝน ตากข้าวแข่งฝนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวสาวจอยบ่ทันได้เกี่ยวนะจ้ะ ฝนมาดีปลายปีจ้ะ ตกแต่ตี 5 พุ้นล่ะพี่น้อง คิดว่าตี 5 ครึ่ง สิ 6 โมงแล้ว ก็ยังบ่ทันหยุดอยู่จ้ะ บ้านเฮาหน้านี่มันก็แจ้งจ้ะพี่น้อง ตี 5 ครึ่งก็แจ้งแล้วจ้ะ จ้ะ บรรยากาศ ฝนตก สาวจอยมาบ้านก็เจอฝนเลยเด้อจ้า รอข้าวสุกก็สิมาต้มชงอันกาแฟ แล้วก็ชงโอวัลตินให้ยายก่อนเนาะจ้ะ ก็รอน้ำเดือด ข้างนอกก็นึ่งข้าวไว้ ก็เข้ามาข้างในครัวก็สิชงโอวัลตินให้ยายเนาะจ้ะ ยายลาวก็ตื่นแต่เช้า ตื่นเคี้ยวหมาก สาวจอยก็ต้มไมโลให้ลาวซุมื้อซุมื้อจ้ะพี่น้อง คันได้อยู่ ต้มให้ลาวกินซุมื้อจ้ะ กินฮ้อนๆ สิได้มีแฮง ชงไมโลให้ยายแล้วกะสิชงกาแฟกินเจ้าของเนาะจ้ะ บัดตานี้ รอข้าวสุกเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าสิทันบาตรบ่บุ นึ่งข้าวก็ได้ มื้อนี้ฝนตก สงสัยเนี่ยพ่อใหญ่ก็สิบ่มาบิณฑบาตดอกจ้ะพี่น้อง ฝนตกลาวมาบ่ได้ ตกก็มาตกยามนี้เอาพี่น้องเอ้ย ตกยามคนสิเกี่ยวข้าว คลิปนี้ก็อยู่ศรีสะเกษจ้ะ มาผูกแขนลูกชายไปทหารจ้ะ ชงแล้วก็สิย่างเอาไปให้คุณยายก่อนเนาะจ้ะ ลาวตื่น ลาวก็นั่งเคี้ยวหมากถ่า กินฮ้อนๆ มีแฮงจ้ะ อ่ะ ยาย กินไมโล สิได้มีแฮง ยายลาวก็เฒ่าลงซุมื้อซุมื้อจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชม